11แล้วนะไม่หลุดแล้วนะรอบนี้
เริ่มเกย์ปล่อยกู
กูเลื่อน ล่าสุดเมาส์กูยังหลุดอยู่ Minecraft แม่งกากอย่างวะ Minecraft Bedrock อะโอ้ ใครตกโลกตายวะ
คอนกรีตหลายๆชั้นก็ดีนะเพื่อน
ไอ้เหี้ยบล็อกไม่พอ บล็อกไม่พอต่อ
ได้ เดี๋ยวกูฟาร์มคอนกรีตไปแล้วกัน
เอาไป เอาไปเอาไป เอา
เยอะ
เราต้องได้ fast upgrade เร็วๆอะเราอย่าเพิ่งทำอะไรเลย เดี๋ยวกูฟาร์มทางซ้ายนะก้า
กูได้เพชรครบ10 อันแล้ว
เราจะคอนกรีตกับไม้แล้วกันคอนกรีตประมาณ3ชั้นแล้วก็ไม้อันหนึ่งอะเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ตอนสีเราเนี่ยแหละ
เราควรที่จะเอาคอนกรีตไปชั้นนอกเพื่อป้องกันระเบิด
สลับชั้นยิ่งดี
เราจะเอาไม้ด้วยชั้นอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวเอาคอนกรีตซ้ำเป็นชั้นสุดท้าย
อัปเกรด diamond
ได้ด้วย
เรียบร้อย10 อันแล้ว fast upgrade
สร้างกันเตียงอย่างแล้ว
เชี่ยสีแดงแม่งคุมตรงกลางว่ะ
โอเคต่อไปก็เป็นชั้นคอนกรีต
ตรงกลางแม่ง ตรงกลางเป็นเพชรเยอะสุดละ แต่แม่ง
คอนกรีตคุมเลยเว้ย
เฮ้ยก้ากูเห็นบ้านสีเหลืองน่าอร่อยมากเลย
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างเลย
แป๊บนึงกูไปเอาทองแป๊บกูจะคาทุ่งคาทุ่งแล้วก็ตีแม่งเลย
เร็วๆนี้อาจจะได้เห็นเตียงแตกหนึ่งเตียงนะ
เชียร์ แน่นอน อาจจะ2 เตียงเลยก็ได้
ที่ไหนมันน่าเอาบ้าง
เนี่ยสีเหลืองอะแม่งโคตรน่าอร่อยเลยก้า แบบแซ่บๆเลย
แต่สีม่วงนี่ไม่น่ากินแล้วก็เลย
อาหารไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
สีแดง
KATON Goukakyuu No Jutsu。
มันทั้งร่วนทั้งหยาบอะ
เสียบแซ่บๆอะแซ่บๆอะ
ถ้าบ้านมีไฮไลท์เดี๋ยวส่งให้ถ้าเกิดว่ามีไฮไลท์คุณก็อย่าลืมส่งมา
สีม่วงแม่งก็ สีม่วงแม่งก็ฐานทัพ CIA เฮีย
กูมี10เพชรพอดีอะเอาอะไรไหม
ไปดูดิมันยังไม่อัพเลย
เอากรอบเลยไหม
ตอนนี้ yellow แตกไปแล้ว
เอาอัพกรอบไหมหรือว่าอัพอะไรดี
มันเหลืออะไรล่ะ
เหลือหัวใจ เกาะ เอาอะไร
แตกเหล็ก แต่กูเสียเหล็ก
เอา health food หรือว่าเอา armor
แซ่บๆเลย
เอาเฮลเอาเฮล
เอาเลือดเดวิด
อ๋อกูชอบส้มตำ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ววิ่งแล้วเก็บทองเก็บเพชร ตามกูมาแล้ว ไม่ตามโอเค
มีอาหารหมดแล้วกูจะวิ่งเข้าไปตีมัน
เดี๋ยวกล้ารอกูก่อนรอกูก่อนเข้าพร้อมกัน
ตอนนี้ที่ฐานมีสองคน
ลองคนเหรอ
ฐานเราเนี่ย
คิดว่าไหวไหม
ไม่ไหวอุปกรณ์มันโกงกันไป
โอเคเข้าใจได้
ที่ฐานสองคนหน้าฐานหนึ่งคน เอามันวาร์ปกลับแล้ว
กล้ากูมี คาทุม4อัน Ender Pearl 1อัน
เฮ้ยแบบมึงรอไอ้เกาะเหล็กอะไอ้ตัวนั้นมีดาบ
อะไรเดวิดมันตกโลกเหรอ
การบ้านดีๆเอ้ยมันซื้อของเนี่ยเอาไหมเอาไหม เอาไม่ทันละ กล้ามาหลบดีๆหลบดีๆ กด เออช่างแม่งเหอะมึงไม่ได้เล่นในคอมเนี่ย <laughs>
กดผิด
คือไอ้เชี่ยมันกันคอนกรีตแล้ว <laughs> คือกูกำลังจะบอกให้กด F5 แต่ว่าแบบโอเคไม่เป็นไร มันปรับยากในมือถือ เอาไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย
โอ้ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมีค่าเท่าเดิมด้วยวะ กูจะไป S11 ทำเหี้ยอะไรวะ
เหลืออีก
ในเมื่อกูเลื่อนเมาส์ขึ้นไปจนสุดแล้วมันก็ขึ้นตามค่ากูอยู่ดี
อ่ะกล้าเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้ถ้ามึงดูแบบนั้นมันเห็นมึงมาจากไหนไอ้เหี้ย พ่อมึง
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเซไมด้วยนะประเด็น
โอ้ยแม่งแค้นจัดเลย
กูยังไม่ได้ไปทำอะไรมันเลย
ผมยังไม่ทำอะไร ตำรวจ
ไอ้แคนบรีดเลยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหมันไล่มันไล่วะมันไล่วะ
แบบนี้มันต้องมีเรื่องกูแล้ว
หาย มันมีดาบเพชรอะกูสู้ไม่ได้
เดี๋ยวกูต้องไปเป็นคนคุมหน้าบ้าน
ไม่ต้องห่วงกูมีดาบ
เพราะว่า
กับเกาะ
ระหว่างกูกำลังฟาร์มอยู่อะกูจะมองไม่เห็นหน้าบ้านเว้ย
กูดูหน้าบ้านเรา เฮ้ยพอดีเพชรเขาเก็บมาแล้วอ่ะเพื่อนเอาอัพเลยไหม
สีเหลืองแม่งไล่ไม่หยุดเลย
อัพเลยก็ดีมันจะได้ยิงแรง
ไอ้สัตว์สีเหลือง
มึงอยากเจอ skill จู๊กว่าได้นะ ได้นะ
ไอ้เหี้ยจะเอาใช่ไหมไอ้เหลือง
เอาใช่ไหม
ตามไปโอ้
จะเอา
KATON Goukakyuu No Jutsu。
นี่โดน skill จู๊กูดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โง่
โง่ ไอ้ก้า
ลวก
เอ้า
เอ้ยอีกตัวหนึ่ง AFK อ่ะกูไปแม่งเลย
ไอ้เหี้ยกูเกลียด S11 จังเลย
เชี่ยดาบเพชร
ฟาร์มเลย อันติเมทแท็บเราไมค์ฟ้าไม่ชอบหลุดวะ
คือถ้าเดดแบทเราจะสู้ได้ไหม
ถ้าได้แบบแล้วคนเราก็ฟาร์มเพชรดิ
หวังว่าจะไม่เดินล่วง
เออ
เผื่ออะไรเผื่อวางไว้หลายๆอันเผื่อไว้ด้วยเพราะมันกูว่า
โอเคเดี๋ยวเอาตัง
เดียวไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เก็บตังค์ซื้อธนูแป๊บ เพราะยังไงก็ได้ใช้อะเดธแมทอะ
เออ
แม่งชอบต่อตัวกัน
แต่ว่ากู แต่
มีระเบิดอยู่50เอ้ย50เลยเหรอ
50
50
ไม่ฝึกประเทศได้
กูว่าไม่พอ
ใช่ไม่พอแน่ๆ
คนอื่นเป็นเหมือนกูไหมทำไมกูชอบเด้งพวกคลิปอินเดียแบบเป็นภาษา นูดเดิลขึ้นมาในฟีดกูตลอด
เอ้ยกูโดนอะไร
เป็นนะ
เอ้ยโดนอะไร
ไม่เพราะอะไร YouTube
เอ้ยโดนอะไรโอ้
ไม่มีความเป็น
ก็ว่ากูดูทุกอย่างเลย
เฮ้ยกูโดนอะไรไอ้เหี้ยโอ้เจ็บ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 
ด้านหลัง ด้านหลัง
ได้แล้ว
ไฮโซ
มันล่องหนเหรอเมื่อกี้
มีร่องหนด้วยเหรอ
ไม่รู้อยู่ๆกูโดนตี แล้วกูมองไม่เห็นเลยไอ้เหี้ย bedrock เหรอมันเป็นกับ
โตโต
bedrock เหรอ
เวลา
ไอสัตว์ซื้อไม่ทัน
ซื้อที่อะไรเดียตอนเนี้ยกูมีทอง
ใคร
ไม่ต้องซื้อแล้วซื้อไม่ทันละ
ไม่ทำทางวะ
ไปไปไปต่อไปต่อไป ระวังนะระวังนะระวังสีแดง
เรียกว่าชีซิงมา
ระวังสีแดงระวังสีแดง ข้ามมาก่อนข้ามมาก่อนข้ามมาก่อน เออได้เออสวย
เอาเฮียมันตกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่เลยโดนตีตก
โอ้สีม่วงมันคุมกลางว่ะ เหลือแค่สองคนมึงอย่าซ่า
แล้วไงวะ
ปอตังกาและปอตังเอาเลย
ไล่ ตีรูทมันก่อน
มึงซ่าเหรอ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 ซ่าเหรอ ซ่าเหรอ
โอ้เออ
โอ้แต่แหลกมากเลยอยู่ตรงกลางเนี่ย
แหลก
เฮ้ย
แหลก โอ้ยแหลกโอ้ เออ
เฮียเอ้ยแหลก
เนี่ยวางอยู่แล้ว
สวย สีแดง
เฮ้ยมันวางปอด
กูตี
โอ้ยเหี้ย
กูตีแล้วกูตีแล้วกูตีกัน สวย
แหลกอ่ะไอ้เหี้ย
เอามันฆ่าตัวตาย
ขาไฟ ขาทุ่ง ขาทุ่ง เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ยแดงละ
กินกินกินแม่งเลย
เออ โอ้
เหี้ยเอ้ย
แหลก ตาย
ตายตายตายมึงไปไหนมึงไปไหน วางโทเทมวางโทเทม
โอ้โหมันเยอะจังวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี้เอ้ย
มุมหมอมึงอยู่มุมหมอมึงเข้ามุมหมอเข้ามุมก็ตายไงเข้ามุมก็ตายไงระเบิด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 
ลงดู
มันหนีมันหนีมันหนีมันใกล้ตายแล้วเดวิดหลัง ทุบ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 
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยแหลกบล็อกไม่บล็อก
ระเบิดระวัง โอเคมันไปเราเข้ากลางเราเข้ากลางเราเข้ากลาง
ไอ้กายมันอยู่ไม่ไหวแต่กูต้อง ลงอย่างนี้แล้วกันขอคงไม่เด้งหรอก
ไอ้เชี่ยมันแหลกอะตีไม่โดน ไล่มันออกไล่มันออกเซะเซะ เซะ
เตะเตะเตะ
เซะ
ว่าชาเว
What I done เออมันวางระเบิดเซะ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 
เตะเตะ
ไป
เฮ้ยกับผักจะไม่ตายเลย
ชู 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 ไปชู มันยังไม่ตายเหรอมึงตายยากตายเย็นกันจังวะ
เอาไม่เกาะผักไง
เดี๋ยว combo ไป combo ไป
ดู
combo ไป combo ไป combo ไปเหลืองใกล้ตายเหลืองใกล้ตาย
หา Minecraft
combo combo เรียบร้อยล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งลุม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 ตีไม่ให้ตายเลยก็ได้เนี่ย
Windows How to
สวย
เรียบร้อย
อี อี
Borderless Windows
อี ชัยชนะ
Borderless Windows ยังไงวะ